นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาแวะซื้อไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างเขาสวนกวางพี่น้องเห็นปะอ่าไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ไก่ย่างนี่นะคะ เดี๋ยวสาวอีสานหาร้านที่เคยกินประจำก่อนจำได้บ่ล่ะเดี๋ยวกะมาช่วงเทศกาลนั่นสิค่ะกะสิกินร้านนี้ประจำจังสินะไก่เขาแซ่บดีค่ะกะแซ่บทุกร้านล่ะค่ะ แต่ว่ากะซื้อร้านเก่าอะเนาะร้านใดล่ะเฮ้อมันสิเลยได้นี่ร้านนี้ร้านนี้บ่นี่นี่นี่
ใช่
ร้านนี้เอา
ตรงนู้น
เหรอเดี๋ยวสาวอีสานมองหาร้านกันด้วยค่ะพี่น้องคิดว่าเลยแล้วล่ะเธอ
ไม่เลย
ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะพี่น้องผู้ใดผ่านมาทางขอนแก่นจะเขาเมืองอุดรเนี่ยค่ะลองซื้อเบิ่งนะคะแซ่บร้านไหนวะร้านนี้วะ
อันนู้น
ต้องจำนะพี่น้องมันคือคือกันค่ะร้านไอ้ไก่นี่
ไม่ถึงอันนู้นที่เป็นตึกอะ
อ้าว
ใช่ไหม
หนูมีตึกเด้อร้านเมื่อกี้เลยที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยล่ะ ที่หนูบอกนะที่บอกนี่นี่ร้านนี้เองสินะเรียบร้อยแล้วพี่น้องผ่านเลย เห็นบ่มันสิอยู่มุมนั่นแหละอืมเรียบร้อยแล้วบ่มีแล้วพี่น้อง
นู่นไง
มันมีอยู่ร้านเดียวที่มันมันบ่ได้เป็นร้านแบบเออเราซื้อร้านนี้ก็ได้อะ
พี่จำได้แล้วนู้น
อ้าวเหรอบ่แม่นมันบ่เลยมาไกลขนาดนี้
เอาจริงๆ
เอาเหรอเหรอเดี๋ยวนี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้องกระต่ายเออจำได้แล้วพี่น้อง นี่ค่ะไก่ย่างน้องกระต่ายนะคะแซ่บนะคะอ่าเห็นบ่พี่น้อง เปิดขายมาแต่ยี่สิบปีแล้วพี่น้องนี่น้องกระต่ายนะคะ เดี๋ยวเราลงไปซื้อกันค่ะพี่น้องนี่ว้าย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 พี่โป้ <laughs> ไม่ได้ใส่นี่นี่ค่ะไก่ย่างเอาจากไม้เอาสั่งสั่งเลยสั่ง
เขียนมาอะไรไม้เท่าไหร่
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ไม้ละร้อยยี่สิบบาทเอาสองไม้บ่อายแต่มันเอาสองไม้จ้ะ
ค่ะ
เอาร้อนๆนะคะ
ได้
สับบ่ฮึ
ไม่ไม่สับอ่ะไม่สับ
เดี๋ยวตัวใหญ่ๆให้
มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องแซ่บค่ะร้านนี้ ปกติก็แวะกินร้านนี้แหละค่ะขากลับ อันนี้สุกแล้วแม่นบ่ค่ะ
สุกแล้วค่ะ
อ๋อนี่นะคะไก่ย่างเขาสวนกวาง
อันนี้มันจะเป็นฉ่ำๆจักหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าลักษณะแบบนี้มันจะเป็นแห้ง
จ้ะมักมักแบบแบบเนี้ยค่ะ
ได้ค่ะได้ได้
แวะได้นะคะน้องอะไรนะร้านน้องกระต่ายว้ายเออมันมันมันต้องอยู่ประมาณกลางๆเนาะมันจะกะมองหามองหาโอ้ร้านใด
น้องกระต่ายค่ะ เป็นฉ่ำๆค่ะ
จ้ะขายดีเนาะ นี่นะคะร้านไก่ย่างน้องกระต่ายเป็นร้านประจำที่สาวอีสานมายามใดก็สิแบบว่าแวะมากินล่ะค่ะนี่
สองตัวนั่นอีกทีนั่น
อืมไม่ได้
ไหน ไอ้สองตัวฟังสิแม่นค่ะนี่เหรอคะ
บอก ต้องรีบไปเกี่ยวข้าว
เราฟ้าไปเกี่ยวข้าวสองไม้ไม้ใดเลือกยัง
เอาเอาแกยังเราไม่เลือกเหรอ
สุกแล้วเลือกเลย
มา
เอาสองไม้เนี่ยค่ะ
เอาแยกห่อรวมค่ะ
เอา
รวม
เอารวมจ้ะจ้ะจ้ะ
ไม่สับ
เออแต่แซ่บคัก
ตกใจแต่ว่า
เราสองตัวที่เอาสุกอ๋อ
สุกค่ะสุกแล้วค่ะ เพราะว่าเพราะว่าการย่างไก่มันจะสุกพร้อมกันเลยบ่ได้เพราะว่าเขาต้องไปสับไปสับมา
อ๋อ อ๋อจ้ะ
พลิกไปพลิกมามันได้กะจะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องร้านนี้นะคะแซ่บไก่ย่างร้านน้องกระต่ายนะคะ แวะมากะผ่านมากะ แวะซื้อได้นะคะ ไก่ย่างแซ่บมากเลยค่ะ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะขึ้นซื้อไปค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ